เบิ่งเห็ดถ่านดอกนี่พี่น้อง เห็ดถ่าน เขาเอิ้นเห็ดถ่านเลือดบ่พี่น้องนี่ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่เพิ่งดู หนึ่งหนึ่งจิ้มแก้วสมแซ่บเด้พี่น้องนี่ หน้าแลจ้ะ อืม จ้ะดอกหนึ่ง หน้าแลอุ้ยนี่เด้ดอกหนึ่ง อืม จ้าดอกหนึ่ง พี่น้องดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ดอกหนึ่ง พี่น้อง พูนดอกหนึ่ง เห็ดหนางัวได้พี่น้องนี่ แต่ยายบ่เก็บจ้ะเห็ดหนางัว เพิงจ้ะ พี่น้อง เพิงหวาน เพิงหวานมาพ้อกันยามเฒ่า มึงเนี่ย พี่น้องมึงแน่ ดอกข้าวอีหยังเนี่ยมาพ้อกันยามเฒ่าเสียดายเด้พี่น้องมึงเนี่ย นอนเอลิดอลาดอยู่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นชราภาพแล้วพี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องสองสามดอกนั่น ป้าที่โทเบิ่งเนี่ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ป้าที่โท เบิ่งพี่น้อง แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย จ้าดอกหนึ่งพูนจ้าดอกหนึ่ง นี่เบิ่งพี่น้อง เพิ่งหวานเด้พี่น้องนี่พุทธขายาวคัก เอา เอา โอ้ย แน่เฒ่าแล้ว หน้าแหล่ดอกนี่พี่น้องงามคักมันก็ดู พุทธ อุ้ยงามคัก พี่น้อง เห็ดเผิงหวานที่พี่น้องนี่ พ้อกันยามเฒ่า เบิ่งพี่น้อง อ้าที่โต นะ พ้อกันยามเฒ่าพี่น้องพูนสองดอกหนึ่งพูนนะ นี่ พี่น้อง หนึ่งดอกหนึ่ง ป้าที่โต อืม ดอกไหม อืม เห็ดกอพี่น้อง ตุมุติมิ เบิ่งแน่พี่น้อง พุ่น นี่ พี่น้อง เป็นแวง หน้าแหล่พี่น้อง ปุ่น ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อืม โอ้ยยุงพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย เห็ดน้ำหมาก นี่จ้าดอกหนึ่ง ดอกนี้ไง คุณจ้าดอกหนึ่ง อ่า อยู่ใกล้อันนี้ด้วย หมักม่อนปลาพี่น้อง